คลิปนี้จัดให้พิเศษสำหรับคอกาแฟแคปซูลครับ ในที่สุดก็เจอหนึ่งในกาแฟแคปซูลที่รสชาติดีแล้วก็ใช้ได้เลยทีเดียวครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับว่ากาแฟทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าผมนี้มีอะไรบ้างแล้วรสชาติเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยครับ อร่อยกับบอยสวัสดีครับ วันนี้จะมาคุยเรื่องของกาแฟแคปซูลครับ จากที่เคยทำคลิปมาก่อนหน้านี้แล้ว คลิปหนึ่งนะครับ ว่าจริงๆแล้วกาแฟแคปซูลเนี่ยเป็นอะไรที่ง่ายมาก แล้วถ้าเราหากาแฟที่รสชาติดีๆ แล้วรู้จักวิธีการสกัดออกมาให้ได้แบบที่เราต้องการ เราก็สามารถมีกาแฟดื่มได้แบบง่ายๆ เช่นเดียวกันครับสำหรับกาแฟแคปซูลนะครับมันคือความง่ายครับ ตอบโจทย์สำหรับคอกาแฟที่ชอบดื่มกาแฟที่บ้าน แล้วไม่ต้องการยุ่งยากใดๆนะครับ แค่เปิดเครื่องใส่แคปซูลแล้วก็พร้อมดื่มได้เลยนะ แต่ทีนี้ในท้องตลาดบ้านเรานะครับ มีกาแฟแคปซูลเยอะแยะมากมายครับ แต่วันนี้ผมเจอหนึ่งยี่ห้อครับที่อยากมาแนะนำให้กับเพื่อนๆ และต้องบอกเลยว่าถ้าใครชอบดื่มกาแฟแคปซูลในรสชาติที่เข้มข้นนะครับยี่ห้อนี้ไม่ผิดหวังเลยครับ เป็นแคปซูลของ L'or Espresso นะครับ นอกจากกาแฟแคปซูลแล้วเขายังมีกาแฟชงสำเร็จรูป ซึ่งเพื่อนๆอาจจะเคยเห็นผ่านหูผ่านตากันมาบ้างแล้วนะครับ สำหรับแบรนด์นี้นะครับ เป็นแคปซูลของฝรั่งเศสนะครับ มาในกล่องที่แพ็คมาแบบสวยงามเลยนะครับ ข้างในกล่องเขาก็บรรจุแคปซูลมาตามขนาดของกล่องเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละกล่องแล้วกันว่ามีอะไรบ้างเริ่มจากกล่องที่ผมถืออยู่ตอนนี้เลยนะ กล่องนี้จะเป็น Ristretto ครับ Ristretto ถ้าตามศัพท์ของกาแฟก็คือช็อตกาแฟที่ออกแนวเข้มข้นนะครับ ถ้าเราสกัดจากเครื่องชงเอสเปรสโซ่เป็นอัตราส่วนแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ทีนี้พอมันมาอยู่ในแคปซูลนะครับ มันก็ได้ความเข้มข้นตามแบบฉบับของ Ristretto จริงๆเลยนะ แล้วข้างกล่องนะครับเขาก็จะเขียนบอกไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับว่า ความเข้มของเขานะครับ เขาใช้คำว่า intensity นะครับ ความเข้มข้นนะ ไม่ใช่ความขมนะครับ เราต้องแยก สองคำนี้ให้ออกก่อนนะ intensity ก็คือระดับ สิบเอ็ด ครับสำหรับ Ristretto กล่องนี้ครับ เรียกว่าความเข้มข้นมีค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ส่วนรสชาตินะครับที่ผมได้ลองชิมแล้วนะครับ แกะกล่องไปเรียบร้อยแล้วถือว่าเข้มใช้ได้ครับ ไม่ได้จืดจางแบบที่หลายๆคนคิดหรือว่าเคยเจอมาก่อนนะครับ อันนี้รับรองว่าเข้มจริงๆ ถูกใจคอกาแฟสายดาร์กแน่นอนครับ ด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์จากฝรั่งเศสครับ ฉะนั้นสไตล์แล้วก็รสชาติของกาแฟก็จะออกไปทางฝั่งยุโรปนะครับ เหมือนฝรั่งเศสเหมือนอิตาลีที่เขากินแบบเข้มๆกันครับ ทีนี้มาดูกล่องต่อมานะ ตัวนี้นะครับ กล่องที่สอง เขามีชื่อเรียก เฉพาะเหมือนกันนะครับ กล่องนี้จะเรียกว่า Forza ครับ Forza ความเข้มข้นก็จะอยู่ในระดับเดียวกับ Espresso หรือว่าช็อต Espresso นั่นเองครับ ในระดับ Intensity เบอร์ เก้า ครับ เรียกว่าเข้มข้นน้อยกว่าตัว Ristretto ลงมานิดหน่อยนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณในการสกัดของเรา เพราะว่าตัวนี้เขาใช้แคปซูลในรูปแบบของนี่ครับ เป็นแคปซูลที่ใช้กับเครื่องชง Nespresso นะครับ เป็นแคปซูลขนาดเล็กนะ ทีนี้พอเป็นแคปซูลไซส์นี้นะครับ เข้ากับเครื่องชง ซึ่งโดยปกติเครื่องชง Nespresso เขาก็จะมี สอง ระดับ ก็จะมีระดับที่ หนึ่ง ได้ปริมาณของกาแฟออกมาประมาณ สี่สิบ มิลลิลิตร ประมาณนั้นนะครับ หรือว่าเราสามารถกดหยุดเครื่องก่อนก็ได้นะครับ ถ้าเราต้องการปริมาณกาแฟที่น้อยๆ แล้วก็เข้มข้นนะครับ สำหรับกล่องนี้ก็คือ Forza ก็เหมือนกับ Espresso นั่นเองครับ ส่วนกล่องสีม่วงนี้นะครับ นี่กล่องสีม่วงจำง่ายๆ เช่นเดียวกันเลยเหมือนการสกัดกาแฟปกติเลยนะครับ กล่องนี้เราเรียกว่า Profondo นะ แล้วเขาก็จะมีชื่อบอกตรงด้านหน้านี้เช่นเดียวกันว่าเป็นช็อตแบบ Lungo ครับ รสชาติของ Profondo หรือว่า Lungo กล่องนี้นะครับ จะมี taste note ในแบบคล้ายๆกับอัลมอนด์นะ มีกลิ่นหอมๆของพวกโทน nutty เล็กน้อยนะครับ มีกลิ่นของ spice หรือว่าเครื่องเทศเจือๆเล็กๆนะครับ จากที่ผมได้ลองชิมแล้วนะครับสำหรับกล่องสีม่วงนี้นะ ส่วนกล่องนี้สุดท้ายนะ กล่องสีฟ้าสำหรับใครที่อยากดื่มกาแฟแต่ไม่อยากได้ปริมาณคาเฟอีนนะครับ หรือว่ามีคาเฟอีนเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ก็คือเป็นกาแฟแบบ decaf ครับ เขาใช้คำว่า decaffeinato นะครับ เป็นไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นภาษาอิตาลีหรือเปล่านะครับ ระดับความเข้มข้นก็คือ intensity ระดับ หก ครับ อันนี้ก็คือเข้มข้นน้อยที่สุดนะสำหรับกาแฟ decaf ส่วนกล่องสีม่วงเมื่อสักครู่ผมลืมบอกเข้มข้นระดับ แปด นะครับ ก็เรียงกันมาเลยครับ มีเข้มข้นน้อยสุดนะ ตั้งแต่เบอร์ หก แปด เก้า แล้วก็ สิบเอ็ด ครับ เลือกได้ตามความชอบของเราเองเลยครับ ส่วนวิธีการที่เราจะมาสกัดน้ำกาแฟปริมาณมากน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับเครื่องของเรา แล้วก็เราสามารถกำหนดเองได้ครับ ทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าผมนะครับ ผมได้ลองแล้ว สาม กล่องนะครับ มีอีก หนึ่ง กล่องที่ยังไม่ได้ลองก็คือตัว decaf ซึ่งเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองพร้อมกันเลยครับ วันนี้ผมก็มีเครื่องสำหรับทำกาแฟแคปซูลด้วยนะ ก็เป็นยี่ห้อเดียวกันเลยของ L'or Espresso ครับ เดี๋ยวเราไปสกัดกาแฟแล้วก็ลองชิมเลยครับ นี่นะครับ พอแกะกล่องออกมา เฟิร์บ ชอบความที่แบรนด์นี้เขาค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดนะครับ ตัวแคปซูลสวยนะ เป็นอลูมิเนียม แล้วก็มีสกรีนยี่ห้อสกรีนสีแบบชัดเจนเลยนะครับ ถ้าเราแกะออกจากกล่องหรือใครที่เป็นคอกาแฟแคปซูลอยู่แล้ว อาจจะมีตัวรางสำหรับใส่แคปซูล เราก็แกะออกจากกล่องแล้วก็ไปใส่ที่รางก็จะเห็นสีชัดเจนไม่งงนะครับ ว่าอันไหนเป็นอันไหน อย่างตัวนี้ก็จะเป็นสีฟ้านะครับ เปิดเครื่องพร้อมทำงานเรียบร้อยแล้ว ความง่ายก็อยู่ตรงนี้แหละนะ นี่วางแคปซูลลงไปแบบนี้ได้เลย ฮึบ ใส่ลงไปแล้วก็กด นี่ มีแก้วมาด้วยนะครับ ซึ่งเครื่องชงตัวนี้ก็สามารถปรับระดับสูงต่ำได้นะครับ นี่อันนี้ก็ระดับเหมาะกับแก้วเอสเปรสโซ่เลย เอาละผมก็จะกดไปที่ช็อต อันแรกก็คือช็อตเอสเปรสโซ่นะครับ ปุ่มแรก นี่ครับมาแล้ว อื้อหือกลิ่นเริ่มหอม หอมมากครับท่านผู้ชม อยากให้กลิ่นทะลุออกไปมากเลย แก้วนี้ผมกดเป็นช็อตเอสเปรสโซ่ออกมานะครับ ถ้าปุ่มเอสเปรสโซ่ปุ่มแรกเลยก็จะได้ระดับคือ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ กลิ่นหอมมากเลยครับ มีรสชาติ มีความหวานนะครับ แล้วก็ยังมีความเป็นโทนผลไม้เล็กๆนะ มี fruity เล็กน้อยนะครับ ไม่ได้ขมไปซะทีเดียวนะครับ ก็อย่างที่บอกเพื่อนๆครับว่ายี่ห้อนี้นะ เรียกว่าพอกดออกมาเป็นกาแฟเป็นช็อตออกมาแล้วเนี่ย ดื่มได้แบบค่อนข้างเข้มข้นเลยครับ อาจจะไม่ได้เทียบเคียงระดับเอสเปรสโซ่ที่เรากดจากเครื่องชงนะครับ แต่ความง่ายแล้วก็ความรวดเร็วครับ เหมาะมากสำหรับใครที่ดื่มที่บ้านครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปแล้วล่ะ เรื่องกาแฟแคปซูลนะ จริงๆมันไม่ได้เลวร้ายหรือมันไม่ได้แย่อย่างที่หลายๆคนคิดครับ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนนะ ใครสะดวกใครอยากรวดเร็ว แนะนำเลยแคปซูลครับ แล้วผมก็ยังมีติดไว้ที่บ้านแบบนี้เช่นเดียวกันนะ เพราะว่าบางอารมณ์เราก็ขี้เกียจกดกาแฟนะครับ ขี้เกียจไปสกัดจากเครื่องอะไรเงี้ย มันต้องมีหลายขั้นตอน แต่ว่าแคปซูลก็ใส่เข้าไปแล้วก็ กดปุ่มแค่นั้นก็เสร็จเรียบร้อยครับ พอเรายกก้านนี้ขึ้นมานะครับ ปึ๊บ อ่าเรียบร้อยนะครับ ตัวแคปซูลที่ใช้แล้วก็ถูกทิ้งลงไปที่กล่องด้านล่างนี้ ไหนๆไหนๆก็ลองกันให้ดูแล้วนะครับ ให้เพื่อนๆดูการสกัดการไหลของแคปซูลให้ดูสีของน้ำกาแฟแล้วกันไหนๆถ้า ดมแล้วก็ชิมไม่ได้นะครับ เรามาดูสีของน้ำกาแฟ ผมจะใช้แก้วใสสกัดกาแฟให้ดูแล้วกันครับ เราใช้กล่องนี้นะฟอร์ซ่านะครับที่ผมเพิ่งใส่ไปเมื่อสักครู่ ความเข้มข้นระดับ เก้า ครับ แล้วเดี๋ยวจะกดแบบเอสเปรสโซ่ออกมา อ่ะ นี้เราก็ย้าย ฐานของเขาลงมาต่ำ หน่อยนะ เพื่อใส่แก้วได้ นี่นะครับคือความสะดวกของ เครื่องชงแคปซูลครับ ก็จะกดแบบเอสเปรสโซ่ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ มาแล้ว นี่นะครับก็คือช็อตในปริมาณ สี่สิบมิลลิลิตร นะครับ เป็นช็อตเอสเปรสโซ่ หอมๆเลย แน่นอนครับ ถ้าเทียบกับแก้วก่อนหน้านี้นะครับ ตัว decaf ความเข้มข้นก็จะน้อยกว่า ตัวนี้จะชัดมากขึ้นครับ คือเอาตามความรู้สึกเลยนะ ถ้าใครที่ชอบดื่มกาแฟดำนะครับ อย่างผมเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในความเป็นกาแฟแคปซูลแล้วได้รสชาติได้ความเข้มข้นออกมาระดับนี้นะครับ กลิ่นความหอมชัดเจน เรื่องของ taste note เรื่องของรสชาติที่สัมผัสได้นะครับ มันก็จะออกคล้ายๆกับช็อกโกแลตคาราเมล แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกได้ชัดๆเลยนะ คือความกลมกล่อมครับ มันมีความหวานติดอยู่ที่ ลิ้นกลืนลงไปแล้วก็ยังหวานอยู่ในลำคอนะ จะไม่ได้ขมแบบขมปี๋เหมือนกับหลายๆยี่ห้อที่เจอมา หรือว่าไม่ได้จืดไม่ได้จางแบบที่ทุกคนเข้าใจกันนะครับ เรียกว่า ดื่มได้นะครับ เป็นกาแฟที่ค่อนข้างดีเลย เช้าๆวันไหนแบบอารมณ์ขี้เกียจก็ขอกดแคปซูลละกันนะครับ หรือช่วงไหนที่เมล็ดกาแฟหมดสั่งไม่ทันนะ มีแคปซูลติดบ้านไว้แบบนี้ก็สะดวกครับ ตอนนี้ผ่านไปสองแก้วแล้วนะครับ สำหรับสองกล่องที่ได้ลองทั้ง Forza แล้วก็ Decaf นะครับ ทีนี้หลายคนอาจจะสงสัยครับว่าถ้าเป็นคอกาแฟนม นี่ผมก็สงสัยเหมือนกันนะ เดี๋ยวมาพิสูจน์พร้อมกันเลยก็ได้นะ ถ้าเป็นคนที่ชอบดื่มกาแฟนมนะ เราจะดื่มเป็น อะไรดีล่ะ สมมุติทำคาปูชิโน่แล้วกันเนาะ วันนี้ผมมีเครื่องสำหรับทำโฟมนมร้อนแบบอัตโนมัติครับ ซึ่งเหมาะกับกาแฟแคปซูลครับ ใครที่ชอบดื่มกาแฟนม ก็สามารถทำกาแฟจากเครื่องแคปซูลแล้วมาใส่กับโฟมนมแล้วก็นมร้อนได้เลย เดี๋ยวไปทำคาปูชิโน่ร้อนกันเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะใช้ช็อตแบบริสเตโต้แล้วกัน เลือกแบบที่เข้มสุดนะเบอร์สิบเอ็ด เพื่อให้ไปผสมกับนม แล้วดูซิว่ารสชาติมันจะออกมาเป็นยังไง เดี๋ยวผมขอไปเตรียมอุปกรณ์ แล้วเดี๋ยวมาลองกันครับ คาปูชิโน่ร้อนครับ อืม โอเคนะ ใช้ได้เลยครับ รสชาติของกาแฟ ค่อนข้างนุ่มละมุน ถ้าถามผมว่ารสชาติแบบนี้โอเคเลยไหม ผมว่าใช้ได้เลยครับ ก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับ สำหรับ สาม แก้วที่ผมได้ทดลองให้เพื่อนๆได้ดูนะ ทั้งหมดทั้งมวลรสชาติโอเคมากเลยครับ ใครที่ชอบดื่มกาแฟแคปซูลนะครับ แนะนำครับ แคปซูลของ L'or ก็เลือกระดับความเข้มตามที่เราต้องการได้เลยนะครับ ซึ่งนอกจากเมนูทั่วไปแบบนี้แล้วนะ เรายังสามารถนำไปต่อยอดทำเมนูกาแฟอื่นๆที่เหมือนกับ ชงจากเครื่องเอสเปรสโซ่ได้เลย อย่างใครที่ชอบดื่มเป็นกาแฟน้ำส้ม กาแฟน้ำผึ้งมะนาวโซดา เราสามารถทำช็อตกาแฟออกมา แล้วก็นำไปผสมกับส่วนผสมที่เราต้องการได้เช่นกันครับ ก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของกาแฟแคปซูลนะครับ ในความง่ายความรวดเร็วไม่ยุ่งยากนะครับ จะมีไว้ที่บ้านหรือว่าจะมีไว้ในออฟฟิศก็ได้นะครับ แนะนำครับสำหรับยี่ห้อนี้ครับ L'or Espresso ครับ ไว้มีโอกาสในคลิปถัดๆไปนะครับ ผมจะนำแคปซูลพวกนี้มาทำเป็นเมนูอื่นๆให้เพื่อนๆได้ชมเป็นไอเดียกันนะครับ ส่วนใครที่ต้องการสั่งซื้อนะครับ สามารถเข้าไปดูในเพจของเขาได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้เช่นเคยครับ แล้วก็ช่องทางออนไลน์อื่นๆ อย่างเช่นทาง Shopee นะครับ ก็มีลิงก์สำหรับสั่งซื้อแล้วก็เข้าไปดูรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ครับ เอาเป็นว่าวันนี้อร่อยกับบอยต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ